วันนี้เหลือตัวสุดท้ายค่ะลูกค้า
โอ
เอามา
้
อินทรีค่ะ
10 ตัว
วันนี้ขึ้น10ตัวเหลือตัวสุดท้ายกูเราเต็มหัวหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ตัว
ครับ
อืม
ใสๆยาวๆ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นไซส์รองค่ะ
เล็กลงมาหน่อย
รองเล็กเรื่องไซส์กลาง แล้วก็มีไซส์โบ้ค่ะนี่ 160
เกือบหัก
มา
ลูกค้าปลา
มันจะเหมือนหมอปลาหมอคางดำ
เหมือนหมอข้างดำค่ะลูกค้าแต่
ระหว่างปลาเข็มกับนี่อะไรกรอบกันอร่อยกัน
อันนี้จะได้หนึบเนื้อหน่อย ตัวนี้จะกรอบกรอบ
อืม
กระพงผมมีแต่เอาไปทอดน้ำปลาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ อันนี้คือ
เอาไปกินกับส้มตำ
แม่ค้ามีรสชาติเค็ม
เนี่ยถ้าโทษต้องโทษพี่เขาว่าพี่เขาบอกผมว่าเนี่ยสามแยกเทียนทะเล
ใช่ ค่ะ ใช่ สามแยกทะเลใช่
ใช่พี่เขาเป็นคนบอกนะครับ
เพราะว่า
ได้กลิ่นแบบนี้คิดถึงบ้านแหลมเลยเนาะ
อืม
อันนี้ก็ตอยแท้ๆหน่อยแต่มีไข่
เอามาจากไหน เพชรบุรีเขาบอกว่าไม่มีแมลงวันแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจ
ไม่มีแมงวัน มีค่ะแม่ค้าจรรยาบรรณแม่ค้าคือ
คนเบิงกับว่าเห็นแมงวัน
แฮปปี้ไปแตงโมสีเหลืองปะ
ก็ทำไมคุณไม่ลองปรับภาพดูครับเนี่ยมีนะนี่
โอ้เดี๋ยวเพื่อนเด้อ
แม่ค้าแนะนำนะคะเชิญมาหน้าร้านเลยค่ะ
รับประกันเลยคลิปนี้ออกเนี่ยนะ
มาสัมผัส ค่ะ
คลิปนี้ออกเมื่อไหร่เนี่ยผมต้องโดนคอมเมนต์เรื่องแมงวันแน่นอน สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว
มาเจอกันอีกรอบ
มาอุดหนุนหน่อยครับวันนี้มาเจอร้านพี่คนสวยเหมือนเดิม
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาน่ารักจังเลย
มาซื้อปลาด้วยแล้วก็แวะมาหาด้วยปีหนึ่งมาหาทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ
ได้ไหม ได้
อ๋อเปล่าค่ะหลายครั้ง
มาหลายครั้งก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะลูก
ไปพาลูกชายมาด้วย อยากกินปลา อัทะเลแดดเดียวครับมีปลา
อย่างเดียวค่ะ
อะไรแนะนำบ้างไปดูนะ
มี
อะไรไง
มาดูกันครับ
เริ่มดูเลย
ซื้อกลับไปกินที่บ้านนะครับได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็
ปลาเลย อืม
แวะมาตลอดครับ เยอะแยะเลย
อ่ะแฮปปี้แฮปปี้อยากได้ปลาอะไร
เอาอะไรดี รอพี่เขา มา
อืม
เลือกให้ดูว่า อะไรแซ่บที่สุด
อะไรแซ่บใช่ไหมคะ
ให้เจนุชเลือก เอาอะไร
น่าจะเอาพระเอกของงานนะ
พระเอกของงานค่ะ
คืออะไรนี่ปลาอินทรี
อินซีค่ะวันนี้
อ่า
อินทรีมา
10ตัวสุดท้ายวันนี้เหลือตัวสุดท้ายค่ะลูกค้า
โอ
เอามา
้
อินทรีค่ะ
10 ตัว
วันนี้ขึ้น10ตัวเหลือตัวสุดท้ายตัวเนี้ยตัวสุดท้ายเลยของวันนี้
อ่ะ
ตัวสุดท้าย
โอเค
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้อยู่ประมาณโลครึ่งค่ะ
อ่า
อยู่ประมาณ350กิโลละ 290โลครึ่งค่ะ
ตัวนี้โลครึ่งนะ โลครึ่งแล้ว
290
โลครึ่งถ้าคิดเป็นเงินก็อยู่ประมาณ300กว่าบาท
ฮะ
จำ
อินทรี 3
โลครึ่ง 300 400 490ต่อ
ตัว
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 นี้เท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณ490
รวมแล้วโลครึ่ง
อืม
โอเคไหมไม่แพงเนาะ
ไม่แพง
เราก็เอาไปอะไรนะปกติเราไปกินแล้วก็จะ
เราใช่ค่ะลูกค้า
ผ่าฝานเอาไปทอดใช่ไหม
แม่ค้าก็ไปฝานไปฝานไปฝานให้ประมาณ14-15ชิ้นค่ะต่อหนึ่งตัว
แล้วเราเอาไปทอดใช่ไหม
ไปทอดค่ะเป็นแดดเดียว
แล้ว เอาไปกินกับ
อืม
กินกับแกงส้มข้าวต้ม
เห็นบางที่เขาใช้ซอสน้ำปลาหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้านี่ราดได้เลยเพราะว่าแม่ค้าไม่ทำเค็มมากนะตัว
อ๋อ
อืม
ใหญ่ๆสวยๆตาใสๆ
ตัวใหญ่ๆสวยๆเลย
ไม่แพงนะ
ไม่แพง
ปกติแล้วอินทรีย์ก็
โอ้ ซื้อร้านอาหารชิ้นหนึ่งก็ 100กว่า
แพงกว่านะ
ถ้าตลาดถ้าก็อยู่ประมาณ150เนาะ149อันนี้เป็น10กว่าชิ้นเลย
บาทแล้ว 10กว่าชิ้นใช่
เอาไหมไม่เอาตัวนี้เนาะ
เอาตัวนี้แหละ เอาพระเอกของงาน
ตัวนี้
พระเอกของงานนะ
เขาบอกเหลือตัวเดียวด้วย
<laughs>
ตัวสุดท้ายค่ะ
<laughs> ไปเอาตัวนี้จองไว้เลยนะ
จองค่ะ
ไม่ต้องโชว์แล้วเก็บเลย
ไม่ต้องโชว์แล้วได้ค่ะ
<laughs> มาดูตัวอื่นที่พี่เขาจะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวอื่นนะก็จะเป็นกุเลาค่ะยังเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์ค่ะลูกค้ากุเลาตัวนี้ไซส์โลค่ะ1โล
แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ครับ
8ขีดถึง1โลนะคะไซส์นี้
ครับ
ตัวสวยๆเลยตัวนึงอยู่ประมาณ250
250
250
ใช่โลแล้วก็ถ้าไซส์รองหน่อยก็ 24
250ไล่ป้ายติด 240
24ค่ะเดิม 24 โลละโลละ
โลละค่ะ
อ๋อเห
อ
ค่ะใช่ใช่โลละ
รอ
ืม
ค่ะโลละจริงๆอยู่ประมาณ220ตัวนี้นะ เพราะว่าไม่ถึงค่ะลูกค้าไม่ถึงโลประมาณ8ขีด7ขีด
เออ
ค่ะสวยๆเลยเนื้อใหม่ๆ
อ่า
ครับ
แล้วแต่เราจะเลือกเอาเป็นโลหรือเป็นตัว
แล้วแต่เป็นโลค่ะลูกค้า
กุเลา
อันนี้
อืม
กูเราเต็มหัวหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยตัว
ครับ
อืม
ใสๆยาวๆ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นไซส์รองค่ะ
เล็กลงมาหน่อย
รองเล็กลงมานี่กูเราเหมือนกันตัดหัวแล้วตัดหัวแล้ว
กุเลาเล็ก 200ก็ 230
200 ค่ะใช่แล้วประมาณ 23ไล่ตามไซส์ค่ะ
ไล่ตามไซส์ไป
อืม
ปกติแล้วถ้าให้กินอร่อยแซ่บๆต้องไซส์ไหน
แล้วก็ ต้องแซ่บๆไซส์ใหญ่ไหมคะแนะนำไซส์ใหญ่เลยนะคะใหญ่ใหญ่เนื้อเยอะเนื้อหนาถ้าชอบเน้นกรอบต้องไซส์รอง
ใหญ่อย่างเดียวเลยเหรอ ต้อง ใหญ่อย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ใหญ่ค่ะลูกค้า
ถ้าเล็กๆเล็กๆอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าเล็กๆนี่ก็อร่อย ไซส์รองพอทอดแล้วมันจะได้กรอบและนุ่มใน
เหรอ
นี่ค่ะไซส์เล็ก
อืม
หรือว่าไซส์ใหญ่เนื้อมันเยอะมันก็เต็มปากเต็มคำกว่าหรือยังไงอืม
ค่ะไซส์ใหญ่ ใช่ค่ะไซส์ใหญ่เนื้อเต็มปากเต็มคำมากกว่า
อืม
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
อืม โอเค
แต่ที่ไปดีไปดีใหญ่ก็ออกดีกลางก็ออกดีค่ะ
อืม
อันนี้มีถึงลูกน้อยมันนะ
ถึงลูกน้อย <chuckles>
แฮปปี้เอาปลาตัวไหนลูกชอบตัวไหนลูก
นี่ค่ะตัวนี้
มาดูฝั่งนี้ครับ
เพราะว่ายุบไปเยอะแล้วพี่แกะเอาสีกุลลงมาอีกมา
มา
อ่ะนี่มา
สีกุลสีกุล
สีกุล
มาเช้าขึ้นเป็น10ตัวเลยอินทรีเหลือแค่ตัวท้ายแล้วค่ะท้ายสุด
สีกุล
อืม สีกุลเหมือนปลาทูเลยอ่ะ
มา
ใช่ค่ะตัวนี้จะเหมือนปลาทู
เอาแนะนำตรงไหนครับมา
จะเป็นตัวนี้สีกุลนี่สีกุลเนื้อใหม่ๆเนื้อใหม่ๆ
อ่า
อันนี้สีกุลโลเท่าไหร่นี่ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใสๆ สีกุลโลละ 120ใช่ 120 ค่ะลูกค้านี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
ที่ติดป้าย 120 เนาะ ครับ
เนื้อตัวเหลืองๆค่ะพอทอดแล้วหนังนุ่มเนื้อนุ่มค่ะตัวนี้
ครับ เหรอ
ใช่ตรงนี้แข็งนิดเดียวนะคะลูกค้าแต่ด้านในจะคล้ายๆเนื้อปลาทูต
เหรอแข็งคืออะไร หันัง
วนี้มันจะเป็นหนังมันเป็นเปลือกมันด้านนอก โลละ 120
เอา เป็นความรู้นะครับ
แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวนี้ค่ะปลาเก๋าทางคอนเซ็ปต์เดิมตัวนี้ค่ะเก๋า150
ปลาเก๋า150
ใช่ถ้าไซส์ใหญ่จะ180ค่ะวันนี้ตัวโบ้งเลย
มีอะไรนิดนึงจะถามได้ไหม
ได้ค่ะ
อยู่ในคอมเมนต์น่ะใต้คลิปเขาบอกว่า
ค่ะ
ไม่มีแมลงวันเลย
โอ้ค่ะถ้าเวลาเที่ยงตอนที่ลูกค้ามาค่ะ
คือเหมือนได้คล้ายว่าเขามาดูวิดีโอแล้วเขาบอกว่าไม่มีแมลงวันแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจ
ไม่มีแมงวัน มีค่ะแม่ค้าจรรยาบรรณแม่ค้าคือไม่ใส่สารอะไรเลยนะคะลูกค้านะเป็นปลาโดยธรรมชาติแล้วก็
คือ ด้วยความสัตย์จริงเลยคือเราไม่ได้
ค่ะ
ใช้อะไร
ไม่ใส่เลยไม่ใส่สักนิดเลยไม่มีค่ะไม่มีเป็นเคมีเลย
ใส่ลงไปเลยที่เป็นเคมีอะไรใช่ไหมแล้วทำไมไม่มีแมงวันล่ะ
เพราะลูกค้าตอนถ่ายทำคือมาตอนเที่ยงบ่ายโมงไม่มีถ้าเช้าเลย
สาเหตุ คือเที่ยงเหรอแมงวันไม่มีเหรอ
ใช่ เที่ยงไม่มีค่ะตั้งแต่สักแดดจะจัดจะไม่มีแล้วค่ะ
เอาแล้วตอนเที่ยงแมงวันมันไปไหนไปนอนเหรอ
นอนค่ะ
มันร้อน <chuckles>
แอบอยู่มันร้อนนะลูกค้าอันนี้คือเรื่องจริงถ้าเช้ามาแม่ค้าขึ้นแผงนะ7 โมง8
จริงเหรอ ตึม
โมง
พึบเลย
ปุ๊บเลยใช่
อ๋อแสดงว่ามาตอนเช้าเหรอ
แล้วก็พอตะวันเริ่มตกดิน
อ๋อ
แล้วแมงวันก็เย็นพอลูกค้ามาประมาณสัก4 โมง5 โมงเนี่ยแมงวันจะเริ่มมาแล้ว
แสดงว่าแมงวันมันไม่ชอบแดดใช่ไหมพี่
ไม่ชอบแดดค่ะ
อ๋อ
ไม่ชอบเสียง ไม่ชอบร้อน
ไม่ชอบร้อนเนี่ย
ป้าตัว
เออ
ใช่ไม่ชอบร้อนนะแมงวันไม่ชอบร้อนตัวนึงนะจะเป็นกระบอกไข่ค่ะกระบอกไข่
มีอะไรแนะนำต่อครับทีนี้จบเรื่องแมงวันแล้ว
จบเรื่องแมงวันกระบอกไข่ค่ะนี่กระบอกไข่โล 140กระบอกมีทั้งหมด3ไซส์นะคะ
<laughs> อืม ครับ
อ่ะ
ไซส์กลางแล้วก็มีไซส์โบ้ค่ะนี่ 160
เกือบหัก
อ้าวมา
แล้วก็มีไซส์รอง
อ่า
ไซส์รองเดี๋ยวแม่ค้าหยิบให้ดูตัวนี้
มา
ไซส์รองตัวนี้จะเป็น120
เจ๊เอาอะไรเพิ่มไหมล่ะ
นี่
อยู่
120ค่ะตัวนี้จะเป็นไซส์เล็ก
อะไรอันนี้อะไรกระบอก
กระบอกเหมือนกันไซส์รองนิดนึงตัวเล็กๆกับไม่ใหญ่มาก
เพื่อนๆดูราคาเองเลยนะครับเนี่ยแปะไว้ตรงเนี้ย
ใช่ ไปหมดเลย
ราคาชัดเจน
ผมไม่อยากแบบว่าพูดอะไรมากบางทีไปพูดซ้ำกับแม่ค้าเขาครับบางทีเดี๋ยวนั่นให้แม่ค้าแนะนำดีกว่า
ค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสีเสียดค่ะสีเสียดโลละ100 เดียวหางแข็ง 100เดียวค่ะ
เออ เออ ปีหนึ่ง
วันนี้พี่จ๋าเข้ามาสายนิดนึงนะของก็เลยเหลือน้อยค่ะปกติจะเต็มแผงทุกอย่างเลยค่ะทุก
<laughs>
อ
ช่อง
ื
ค่ะเนื้อสวยๆใหม่ๆ
ม
อย่าลืมนะครับแมงวันเขาจะไม่มาให้เห็นตั้งแต่9 โมงจนถึงบ่าย 3
บ่าย 3ค่ะจะไม่ค่อย
นี่ไงนี่ไง
เขา
มี
ไม่ชอบแดดใช่ไหมเป็นแวมไพร์ใช่ไหม
ไม่ชอบแดดค่ะ ใช่เป็นแวมไพร์เลยค่ะนอนค่ะนอน
สาเหตุนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าทำไมไม่มีแมงวัน
เนี่ยค่ะลูกค้าเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะมีนะเนี่ยลูกค้า
มันมีอยู่
มีแต่ไม่
เนี่ยมีนะ
ครับเนี่ยมันมีอยู่
เยอะ
เนี่ยมีนะเนี่ยแต่ว่าปลาปลายค่ะไม่เยอะ
ใช่มัน มีแต่น้อยนี่ไงนี่เอาเนี่ยมีแมงวันไหมมีครับนี่หัวเขียวเลยเนี่ย
ใช่
เจ้าเห็นบ่เนี่ยฮะ
อันนี้เป็นปลาอะไรนะคะ
อันนี้ปลาแดงค่ะ
อ๋อปลาแดง
ปลาแดง
ปลาแดงเนื้อก็จะเป็นชั้นใสเหมือนเดิมค่ะลูกค้าปลาแดง
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
อันนี้กิโลละ140 บาท
อืมครับ
อืม
ปลาแดงเนื้อจะเป็นอย่างนี้ตัวใสๆแดงๆค่ะลูกค้า
อื
<laughs>
ม
เหมือนเดิมคอนเซ็ปต์เดิมค่ะเนื้อเป็นชั้น
อันนี้ปลาอะไรสลิดร้อยเดียว
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นหมอทะเลค่ะลูกค้า
หมอทะเล
หมอทะเล
ปลานี้เป็นหมอทะเลหมอทะเลเหมือนกับปลานิลค่ะก้างกลางเส้นเดียวตัวนี้
มา ปลานิ่นบานเห่าเลยครับ
ปลานิลค่ะลูกค้า
อืม
กับหมอทะเล
แต่แม่ค้าเรียกหมอทะเลนะเหมือนปลานิลลักษณะตัวนี้ที่เป็น
มันก็เหมือนจริงๆอะ
ถ้าที่แบบ ดังๆคือหมอคางดำ
อ๋อ
อืมเอาเหรอ
ตัวนี้เลยลูกค้าแต่
มันจะเหมือนหมอปลาหมอคางดำ
เหมือนหมอคางดำค่ะลูกค้าแต่ทานอร่อยเนื้อมันจะติดมันและนุ่มโลละ100เดียว
อืม <laughs>
อืมโลละ100เดียวเอง
ตัวนี้นะ โลละ 100เดียวค่ะเนื้ออ้วนๆค่ะเนื้อเป็นปลาวังเนื้อใหม่
อ
อืม
ค่ะ
ืม
ตัวนี้จองไว้นะ
ถัดมาจะมีอีกตัวนึง
จองแล้วนะจองแล้วนะ <laughs> ของอร่อย
จองแล้วจองแล้วจองแล้ว เนี่ยค่ะตาใสๆเลยเนี่ยลูกค้า
แต่สุดท้ายคือระหว่างตัวเนี้ย
ค่ะ
เหมือนเดิมเมื่อรอบที่แล้วผมมาถ่ายก็ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้
ใช่
สู้ตัวนี้ไม่ได้
ค่ะ สู้ตัวนี้ไม่ได้
กุเลาสู้อินซีไม่ได้
ค่ะ
ยังไงก็ต้องอินทรี
confirm โดยแม่ค้านะครับ
<laughs> แล้วก็จะมีตัวหนึ่งค่ะเนื้อติดมันตัวนี้ตัวนี้
มา
กระพงค่ะลูกค้า
อะไร โอ้มีกระพง
กระ
แดดเดียวได้ด้วยเหรอ
พงแดดเดียวค่ะ กระพงแดดเดียวนี่เนื้อตัวนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกันเนื้อมันจะติดมันค่ะเนื้อจะเป็นชั้นๆอันนี้ที่เขาไปนึ่งน้ำมะนาวนะลูกค้านะไปต้มยำแต่ว่าแม่ค้ามาทำแดดเดียวตัวนี้ก็จะไปดีหนึ่งตัว
เหรอ เหรอ
ตัวอ้วนๆค่ะ3ตัวโลค่ะ โลละ220
อืม
ปกติกระพงผมมีแต่เอาไปทอดน้ำปลาอย่างเดียว
ใช่ค่ะอันนี้คือ
เอาไปกินกับส้มตำ
แม่ค้ามีรสชาติเค็มนิดนึงแล้วไม่จัดมาก
<laughs>
อืม
ตัวนี้ก็ออกดีน้องทานได้ค่ะเด็กๆทานได้
แต่มันก็ออกเนื้อแบบแห้งๆแล้วแม่เนาะ
ตัวนี้พอหนังมันจะแห้งนิดนึงค่ะลูกค้าแต่พอทอดแล้วอร่อย
มันจะกรอบนอกนุ่มใน
จริงๆเราก็เคยเอาปลากระพงแดดเดียวไปทอดอยู่นะ
อ่า
ใช่อร่อยดี
ค่ะ
ใช่ไหม
อร่อยค่ะลูกค้าตอน
ใช่
มันก็แห้งๆแต่กรอบๆดีแต่มันจะกรอบ
นี้แม่ค้าหมักแล้ว ใช่
มันจะกรอบนอกนุ่มใน
กรอบกว่าเก่าด้วยนะ
ใช
ใช่เนื้อมันจะนุ่มๆค่ะเนื้อมันจะ
่
มาเอานี่เลยมา
นุ่มๆ เป็นปลากดทะเลค่ะ ชุบน้ำปลาทั้งคู่เลยปลาดุก โลละ180ค่ะโลละ 180ตัวนี้แล้วก็
ครับ
ชุบน้ำปลาทานง่ายๆแล้วก็เป็นกระตักโลละ 100 เดียวอันนี้โทษทีค่ะอันนี้โลละ 240นะคะ
นี่ กับแก้ม นี่ นี่กับแกล้ม นี่กับแกล้มใช่ไหม
กับแกมทอดกรอบๆเป็นปลาแคลเซียมค่ะ
นี่ กับน้ำชามีฟอง
จืดค่ะจืดค่ะลูกค้าจืดตัวนี้จืดๆเลยใหม่ๆ
<laughs>
อันนี้ปลาอะไรคะ
ใสๆ อันนี้ปลาเข็มค่ะ
ปลาเข็ม
นี่ปลาเข็ม
ปลาเข็มก็อร่อยนะ
ปลาเข็มอันนี้เน้นกรอบทานได้ทั้งตัว
ระหว่างปลาเข็มกับนี่อะไรกรอบกันอร่อยกัน
อันนี้จะได้หนึบเนื้อหน่อยตัวนี้จะกรอบกรอบ
นี่นะเป็นรา
เข็ มจะได้หนึบ
คาแปะแล้วนะ 100
แต่แล้วค่ะ
100น้ำหนักเท่าไหร่
ครึ่งโลค่ะลูกค้า
ครึ่งโลเหรอ
ค่ะครึ่งโล100เดียว
อ๋อ
กิโลละ200ใช่ตัวนี้ไม่ถึง
อันไหนสรุปอันไหนอร่อยกว่าอันนี้
ตัวนี้ได้เนื้อค่ะเนื้อหนึบๆ
อ๋อเนื้อมันก็จะไม่มีมันก็ทอดเป็นก็จะไม่กรอบแต่เนื้อแต่ว่านี่กรอบแน่นอน
ใช่กรอบค่ะ อันนี้กรอบร่วนเลยอันนี้ออกจะได้เนื้อนิดนึงพอเคี้ยวแล้วมีความมันจะรสหนึบๆ
อ๋อกรอบหนึบๆสำหรับสายนึบ
กรอบหนึบใช่ค่ะใช้นิดนึง
<laughs> ๆเอาตัวนั้นเลยไป
ค่ะ
เจ้านี่ด้วยเหรอ
เอาอันนี้ด้วย
โอเคเอาไปจัดไป เอาจองเลยเหลือตัวสุดท้าย
ว้ามาแล้วตัวสุดท้าย
หมดแล้ว <laughs> อันนี้
พระเอกของงาน
เลยค่ะวันนี้
นี่ครับ
ดีนะมาทัน
ริมทางอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกว่าถนนอะไรพี่
แถวๆนี้เขาเรียกว่าถนนเทียนทะเลค่ะ
เทียนทะเล
เทียนทะเล
มาครั้งแรกผมตั้งชื่อไว้สามแยกเทียนทะเล
อืม
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าตรงเนี้ยชื่อสามแยกเทียนทะเล ผมมาถ่ายครั้งแรกเขาด่าผมใหญ่เลยว่าที่ไหนสามแยกเทียนทะเลหาใน Google Map ไม่เจอผมโดนเลย พี่รู้ไหม
อ๋อ
โดนหนักเลยใต้คอมเมนต์ในคลิปแรก
อ๋อ อ๋อคลิปแรกเลยใช่ไหม
แล้วมาถ่ายคลิปสองนี่ลงเป็นอะไรนะสะพานรัก
ค่ะ สามแยกปูใหญ่สะพานรักทะเล
ทะเลบางขุนเทียน
ค่ะ
นั่นแหละ
เด่นเลย จุด
หาเจอ
ปังเลย
ปังเลยใช่ไหม
หาเจอ
หาเจอ
คนมาเม้นเยอะยอดวิวมันก็เยอะนะว่าคนด่าเยอะ
ค่ะ อ๋อ
<laughs>
<laughs> ต้องขอโทษค่ะลูกค้า
<laughs> ถ่ายแบบธรรมชาติที่สุดเลยนะก็พี่เขาบอกผมเองเนี่ยถ้าโทษต้องโทษพี่เขาว่าพี่เขาบอกผมว่าเนี่ยสามแยกเทียนทะเล
มาธรรมชาติ ใช่ ค่ะ ใช่ สามแยกเทียนทะเลใช่
ใช่พี่เขาเป็นคนบอกนะครับ
เพราะว่าช่วงแรกๆที่แม่ค้าก็คือเขาเรียกกันสามแยกค่ะสามแยกแต่ว่าถ้าโดยภาษาทางการคือสะพานรักทะเลเพราะว่า
<laughs> คือคนที่อยู่ที่เนี่ยเขาจะเรีย
มันยอดวิว
กสามแยกเทียนทะเล
ใช่ใช่ค่ะสามแยกเทียนทะเลแต่ว่าพอลูกค้ามาด้านโน้นอ่ะ
นะ แต่คนเขาไม่รู้จัก
กรุงเทพไม่รู้จักเพราะว่าโดยสะพานรักทะเลที่ว่ามันเป็นปั่นจักรยาน
อืม
ด้านในมันดังด้านใน
อืม ใช่
ค่ะ
อืม
ยังไม่มีโอกาสได้มาปั่นเลยครับนี่จักรยานเต็มไปเลยฮะนี่จอดรถไว้ตรงนี้
อันนี้ให้แม่ค้าหั่นเลยไหม โล6ค่ะ
ช่างแล้วได้เท่าไหร่
1.6ค่ะลูกค้า
1.6เหรอ
เป๊ะไหมล่ะแม่ค้าน่ะ
เอา 1.5 ก็พอแล้ว
อ่า ปฏิเสธไปค่ะมีคนให้ 200
ฮะ มาขายประจำลูกค้าประจำ
400 430 บาท
430 บาทเหรอ
430
ค่ะ
อ้าวแล้ว
ลดให้อีก 5 บาท
ลดให้อีก5 บาท
อ่า
อุ้ย
<laughs> ตัวใหญ่ๆเลย
มาอุดหนุนประจำทุกปี ปีที่แล้วก็มาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มาอีกทีปีนี้ <laughs> โอ้
มีลูกค้าจะมาฝ่ายนี้เลยมาเช้าแม่ค้าขึ้นของดีมากนะคะ
ได้เดินมาหาแถวนี้
วันนี้วันอาทิตย์ด้วยไงวันหยุดเนาะ
ทีไรเขา เห็นหน้าผมเขายิ้มให้ตลอดเลย <laughs> เขารู้จักผมหมด
ปลาเค็ม
หางแข็งมีแค่นิดเดียวข้างหลังแล้วจะเป็นกุเลาเค็ม
หางแข็งโลละ 100นะครับ
โลละ100
ถามสิถามลูกค้าสิรับอะไร
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะกุเลาที่แม่ค้า
ดีครับ
ตอนนี้ปลาอินทรีหมด
ตากเผื่อตากเพิ่มค่ะนี่ค่ะหน้าตา
อะไรอะ
แล้ว
จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อา <chuckles>
มีตัว
กุเลาที่ไปวางข้างหน้าเมื่อกี้ที่เหรออืม
สวยๆ ใช่ค่ะกุเลาอันนี้กิโลละ230ค่ะเนื้อใหม่ๆสวยๆเลย
อืม อืม
เนื้อใหม่ๆสวยๆค่ะเป็นกระโดเลยค่ะ
เนี่ยครับ สวยอยู่แล้ว ไม่มีที่ตินี่ไงมีเนี่ยเพื่อนๆแมงวันใครบอกไม่มี
มีค่ะ
นี่ไง
อื
มีค่ะ
นี่ข้างหลังนี่
ม
เจ้ามาหาว่าแต่ข่อยเด้ คนเบิงก็บ่เห็นแมงวัน
พี่เป็นแตงโมสีเหลืองเปล่า
ก็ทำไมคุณไม่ลองปรับภาพดูครับเนี่ยมีนะนี่
เออได้เพื่อนเยอะ
แม่ค้าแนะนำนะคะเชิญมาหน้าร้านเลยค่ะ
รับประกันเลยคลิปนี้ออกเนี่ยนะ
ค่ะ
คลิปนี้ออกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมต้องโดนคอมเมนต์เรื่องแมงวันแน่นอน
ปลาอินทรีหมดไม่มีคนซื้อ
ค่ะ
มาสัมผัสหน้าร้านได้ค่
เออ
<laughs> อยากเจอ
ะ
อันนี้ปลา
แมงวันตัวมันเล็กครับในกล้องมันไม่เห็นหรอก
อ่า
<laughs> มาดูตัวจริงดีกว่าครับ
ขอดูป้ายฟ้า
มีแน่นอน
คอมเมนต์เยอะเลยใช่ไหม
มาครับร้านข้างๆกัน แต่พี่เขาก็
ให้ปลาเป็นไง
ร้านประจำที่เคยซื้อเหมือนกัน
ปลาสลิดกลาง
<laughs>
นี่ทำแบบ
เยอะแยะเหมือนเดิมเลย
อืม
เต็มไปหมดเลย
แบบนี้ก็จะเป็นพวกปลาลิ้นหมาค่ะปลาดุกทะเลคดทะเลสลิดค่ะปลาหมอแร่
มีอะไรแนะนำบ้างครับ
ทางนี้จะเป็นปลาดุกทะเลค่ะปลาดุกทะเลปลากดทะเลก็เป็นปลาลิ้นหมาค่ะจะเป็นปลา
มา ราคานะครับราคาอยู่นี่ครับ
ใช่ราคาเห็นนะคะอันนี้ทอดกรอบได้ทางตัวเลยค่ะเป็นปลาพื้นที่นานๆมีทีปลาลิ้นหมาหลักแห้งค่ะ300โลละเนี่ยโลนึงเยอะมากอันนี้แค่3
อันนี้อะไรปลาลิ้นหมา 300
ขีด
ถุงนี้100 3 ขีด
ใช่ค่ะ3 ขีดนิดๆมันเบา
มันเบาเนาะ แต่เวลาไปทอดก็กรอบอร่อย
ใช่ก็เป็นสลิดบ้านแพ้วค่ะแนะนำสลิดบ้าน
ถ้าพูดถึงอย่างนี้กับปลาซิวตัวเล็กๆอันไหนกรอบอร่อยแซ่บกว่ากัน
แล้วแต่คนชอบค่ะ
เหรอ
ใช่แต่นั้นก็แล้วก็กรอบเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคนชอบประมาณไหน
นี่ไง เนี่ยอันเนี้ย
ลิ้นหมาจะเป็นแบบเหมือนลิ้นหมาเป็นปลาพื้นที่ค่ะ
เหรอ
กรอบอร่อย
เอามา
อันนี้เป็น
ปลาหมอแส100เนี่ย
หมอแร่หมอแร่ค่ะ
ปลาสลิดกลาง220มาเลยครับมากดทะเลมา
สลิดจ้า
ได้นะ
ตามนี้เลยครับ
เราแดดเดียวเลยราคาเราจะ
ราคาดูเอาข้างบน
มีให้ชัดๆเลย
สลิดไข่ใหญ่บ้านแมวบ้านแมวอยู่ไหน
บ้านแพ้วบ้านแพ้ว
บ้านแพ้วเหรอ
บ้านแพ้ว
บ้านแพ้วขอพอพานโนโนมอมา พูดผิดหน่อยหัวเราะ รอบนี้พี่เขาไม่มาออกกล้องเลยนะ
เขาเขินค่ะเขิน
ฮะ เขินตลอดไปเจอได้ดูคลิปบ้างไหมนี่ ดูอยู่ว่าอายตัวเองใช่ไหม
แต่สกิดอยู่
แกะ
อันนี้เป็นปลาไส้ตันค่ะปลากระตัก
อะไร ปลาทูหวาน 25 บาท
ขีดละ 25 บาท ขีดละค่ะ
เข้ากัน มาดูต่อ มีเด็กกับแก้มนี่เลยเนาะ
กับแก้มแจ่วมากค่ะอันนี้ลูกประจวดจิ๋วค่ะทอดกรอบตัวนี้จะขีดละ20
อันนี้อะไร
บาทแล้วก็อันนี้เป็นปลาเข็มค่ะกินเหมือนปลารากกล้วยน้ำจืดเลยแต่เป็นปลาทะเล
อะไร
แต่เป็นปลาเข็ม
ปลาเข็มอ๋อที่มีเนื้อหน่อยใช่ไหม
ใช่แต่กิน ใช่กินคล้ายๆปลารากกล้วยเลยค่ะพี่
เมื่อกี้เนี่ย
อืม
แล้วก็นี่
ทอดกรอบ
ปลาเข็มเหมือนกัน
อันนี้เหรออันนี้ปลากระตักปลาเข็ม
เหมือนเมื่อกี้ มาแล้วก็กุเลา
ค่ะ
เก๋ากุเลา
โอ้เราค่ะอินทรีหอมค่ะอินทรีแดดเดียว
ไหน
อันนี้เป็นอินทรีหอม
อืม
ทอดยำทำหล่นได้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้อินทรีแดดเดียวอ่ะอินทรีสดก็มี นี่เป็นอินทรีสดอินทรีแดดเดียว
อินทรีสดอินทรีแดดเดียวก็เหมือนเมื่อกี้เนี่ยครับ
กันค่ะ
650ตัวละ
ตัวละค่ะโลละ270ตอนนี้ตัวนึงน่าจะ2 โลกว่า
บอกว่า
ค่ะเดี๋ยวยกให้ดู
โอ้ยใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยเนื้อมันแผลบเลย
เนื้อแน่นมากทอดได้แกงทำกับข้าวได้หลายอย่างเลย
เหรอ
หั่นให้พร้อมทานได้เลย
โอ้เหรอ แล้วก็กุเลา
ค่ะ
นี่ไซส์ใหญ่ใหญ่สุดเลยเนาะ
ใหญ่ใช่ค่ะ
ไม่จับ
โลละ240 บาทนะ
โลหนึ่งประมาณถ้าตัวใหญ่สุดประมาณโล2ค่ะ
ไปดูกันต่อครับเนี่ยคนเขาก็มาปั่นจักรยานครับเพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่าสะพานรัก บางขุนเทียนนะครับ
เราแดดเดียว6 ตัวโล
ไม่ใช่สามแยกเทียนทะเลนะครับ <laughs> โดนอีก <laughs> ปลาเก๋านะครับเนี่ยครับถ่ายไปเมื่อกี้
ค่ะ
แดดเดียวหมดประจวด
สีกุลค่ะ
ปลากระบอก สีกุล นะครับ มาทีละตัวทรายแดง
จดกลาง
แล้วก็ประจวด
อืม ปลาทรายแดงนี่อร่อย
ทรายแดง140
ต่อโล
แล้วก็
หางแข็งค่ะ
อันนี้อะไร หางแข็งเหมือนกันนะ
โลละ100เดียว
ร้อยเดียวปลาแป้น
ปลาจวด100เดียวอันนี้ปลาแป้น
ประจวด <laughs>
เป็นก็100เดียว
สวยๆเลย เอามาตากนะครับ ให้ดูใหม่ๆสดๆสวยๆแบบนี้
อันนี้ปลาใหม่เลย
ไปดูทีเด็ดเขาบอกทีเด็ดต้องอยู่หลังร้านใช่ไหม
ใช่ อินทรีหอมจ้ะ
อินทรีหอม
กิโลละ350ตัวหนึ่งก็โลกว่า500 กว่าบาท
อินทรีหอมนี่คือมันไม่ได้เค็มใช่ไหมหรือ
เค็มค่ะเป็นปลาเค็ม
อ๋อเป็นอินทรีเค็มใช่ไหม
อินทรีเค็มที่เขาทำยำทำหลนค่ะทำ
อืม
อ๋ออย่างนี้ไม่มีถุงมาห่อให้เลยหรือไง
ปลาเค็ม มีค่ะอันนี้คือเราออกจากฟิตต้องห่อคลายความเย็นก่อนถ้าห่อน้ำเย็นๆมันจะเป็นไอ
อ๋อมันยังเย็นอยู่ใช่ไหม
ใช่อันนี้
จะไปห่อไม่ได้
ห่อได้ห่อก็เป็นประมาณนี้ค่ะ
ต้องให้มันคลายเย็น
ให้มันคลายเย็นก่อนอันนี้คลายแล้ว
ให้มันอุ่นๆก่อนนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าคลายอย่างนั้นมันจะเป็นไอ
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ โลละ350ค่ะ
350
ตัวหนึ่งประมาณ400 กว่าบาท500 ตามน้ำหนัก
400 500
แล้วก็มีไซส์ใหญ่3 โล4 โลก็มี
เหรอ
รวม
โอ้ยเต็มไปหมดเลยครับนะ นี่ครับพี่เขาภูมิใจนำเสนอเลย
ใช่กุ้งแห้งทำเองค่ะหาเอง
ทำเองหาเองไม่เชื่อหรอก
ใช่ เชื่อมีบ้านเดี๋ยวจะ
<laughs>
วันหลังจะพาไปเที่ยวบ้านมีเรือ
อ๋อ
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่หมู่บ้านประมงค่ะมีเรือเองอยู่ตรงร้านอาหารเจ๋งเคยผ่านไปไหม
ที่ไหน เจ๋ง
เจ๋งโคตรชายทะเล
ที่แต่ก่อนเขามีเรือให้กินให้กินข้าวแล้วพาขึ้นเรือไปที่
ทุกวันนี้ก็ยังมี
ศาลาพระพุทธมหาสมุทรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาแล้วทำไมผมไม่เจอศาลาแล้วอ่ะ
มองไปก็เจอค่ะถ้าพี่กินข้าวร้านเก็เจอ
เอาเหรอเขายังพาไปได้อยู่ใช่ไหม
ถ้าเหมือนเดิมแล้วก็เขามีทริปดูวานด้วยแต่ต้องจองต้องลองต้องจอง
เคยไปทีนึงครับไปกินปลา
อยู่ตรงนั้น
อะไรสักอย่างหนึ่งเจเขาชอบอยู่
อันนี้กะปิก็ทำเองหาเองเหมือนกันค่ะอยู่ที่บ้าน กะปิเคยแท้ๆ
กะปิทำเอง
ทำเองค่ะ
ไม่อยากเชื่อเลย
เดี๋ยวหนูพาไปเที่ยวที่บ้านในวันหลัง
ทำเองนะครับ
<chuckles>
ใช่
กุ้งเคย
พาไปขึ้นเรือ
เคยแท้ๆเป็นกุ้งเป็นเคยจะเป็นตัวแบบนี้ค่ะพี่แต่ว่าถ้าเป็นกะปิเราต้องเอาไปเขาเกลือตากแดดพอตากแดดได้ที่เราต้องไปโม่ของเราให้ไปให้
ตัวเล็ก
เนี่ยครับ
ละเอียดค่ะ
เอากุ้งอย่างเงี้ยไปตากให้มันแห้งอย่างนี้ก่อน
ใช่ ไม่แห้งขนาดนี้ค่ะอันนี้มันเป็นต้ม
แห้งแบบชื้นๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ถ้ากะปิมันต้องเป็นเคยสดโม่
แล้วก็เอามาโม่ แล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้เหรอ
สองครั้งนะถ้าโม่ครั้งเดียวมันจะเป็นหยาบๆอยู่แล้วก็โม่อีกครั้งให้ละเอียด
เหรอ เหรอ
แล้วก็หมักไว้1 ปี
แล้วถ้ามันจากที่ใช้อย่างนี้ไม่ได้เหรอ คนละสายพันธุ์
อันนี้เป็นหัวกุ้งค่ะใช่คนละสายพันธุ์กันอันนี้จะเป็นมาจากตัวนี้ค่ะจะ
เนี่ยดูนี่ดูนี่
แม่ลองดมดูดิหอมป่ะ
เป็น
ดูนะ นี่ดูตาจะเป็นตาดำๆทำแบบเคยจะเยอะอ่า
ใช่แท้ๆเลย 100%
เหรอ
อันนี้กระปุก
ไม่ใช่เคยแท้
โอ้ทำไมเก่งจังเลยนี่
เท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อนมากทำกะปิแล้ว
กระปุกเท่า
เก่งจัง
ก็อันนี้จะเป็น
ไหร่คะเนี่ย
70 บาทค่ะ3 กระปุก
โอ้ 70 บาท
70
200
เอง
บาทกูปลูกเบลเลอร์เลยครับ
ถ้าเป็นแบบตักจะกิโลละ120 บาทถ้าแบบกระปุกจะ
ก็คืออันนี้กุ้ง1,000แต่ว่านี่เป็นกุ้งแต่เรียกว่าเคย
70 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้
คือกุ้งแห้งที่หนูทำจ้ะ
ก็เนี่ยครับมี2ไซส์เท่านี้เท่าไหร่อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ 200
โลละ 800ค่ะโลละ800นี่ครึ่งโล
โลละ 800 ครึ่งโล400
อันนั้นโลละ900
อืม
อันนี้เท่าไหร่นี่
ค่ะ อันนี้ของขีดขวาขีดครึ่ง
2 ขีดครึ่งก็200
อันนี้ครึ่งกิโล
ค่ะ
ทำเองกับมือนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ตัวใหญ่ค่ะนั้น900
ตัวใหญ่ 900เลยนะ
อืม ต่างกัน 100
ต้องเด็ดทีละตัวด้วยนะคะพี่
ฮะ
ต้องเด็ดกุ้งทีละตัวนะที่มัน
ส่วนมากเขาไปทำอะไรส้มตำ
ต้มตำไข่ยำน้ำพริกได้หมดเลยค่ะได้จาก
เหรอ
การสั่นส่วนใหญ่ก็มีใครก็ใส่ต้มจืด
โอ้เก่งจังเลย
อ
เก่งคนืเก่งเนาะทำได้ทุกอย่างมีแฟนแล้วยัง
ม
นู่นค่ะคน
<chuckles>
อ๋อเหลือคนนี้แฟนนะฮะเนี่ยมา <laughs> คุยกับผมอยู่เมื่อกี้เนี่ยใส่ทองเบ้อเลย
น้องชายค่ะน้องชาย น้องชายหอยก็เลี้ยงเอง
ที่นี่รู้สึกอบอุ่นเพราะว่าไปที่ไหนมีแต่คนรู้จักผมหมดเลย
โอ้ เลี้ยงเองหมดปลาหมึก
อันนี้รับปลาแถวบ้านป้า ยาก
อืม
อันนี้มีปลาหมึกแห้งด้วย
หมึกกระตอย
หมึกกระตอยเหรอ
อันนี้ปลาหมึกกล้วยเล็กแต่ในเฟซเรียกกระตอย
อ๋อกล้วยเล็กเหรอ
ถ้ากระตอยเหลือแค่นี้ค่ะพี่อันนี้กระตอยแท้จะมีไข่แล้วทอด
ได้กลิ่นแบบนี้คิดถึงบ้านแหลมเลยเนาะ
อืม
อันนี้กระตอยแท้ๆเลยแต่มีไข่
เอามาจากไหนเพชรบุรี
ไม่โกกากบ้านป้าหนูทำโรงหมึกโรงใหญ่อยู่แต่เขาจะประมูลหมึกระนองมาทำ
เหรอ
ประมูลหมึกมาแล้วก็มาตาก
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นได้อย่างเงี้ยต้องรับมาเพราะอันนี้เป็นหมึกงอก
ใช่อันนี้สวย
แล้วก็เป็นพวกเจาะตาค่ะ
แต่กินหมึกกระตอยเอาไปทอด
เจาะตาแพไข่อย่างเงี้ยค่ะ
หอมหอม อันนี้อะไรบ้างครับอ่ะมาดูราคา
ปลาหมึกเจาะตาแพไข่นะคะ
อันนี้แบบที่เจอที่เพชรบุรีที่หาดเจ้าสำราญเลยนะ
ใช่
ใช่ เรียงสวยๆเลย มาครับมา
แล้วก็อันนี้เป็นปลาหวานค่ะปลากระตัก
อ๋อแล้วก็เป็นปลาที่อยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมสต็อกข้างหลังมา
มีหลายอย่าง ปลาสดก็มีแต่ต้องสั่งล่วงหน้า
เดี๋ยวแฟนพี่เขาจะพาผมไปจับหอยแครงเดินหลบแล้ว
เอากุ้งแห้งอันนี้ตัวเล็ก2 ขีด
เอาตัวเล็ก 2 ขีด
แล้วก็เอาเคย1 กระปุกด้วย
เคยไม่แพงเลยราคานี้ครับแล้วงาน handmade ของพี่เขาด้วยครับ ทำเอง ขายเองนี่ครับ
ดูดิดูที่ตามันเนี่ยดำๆเนี่ยเห็นไหมจุดดำๆนี่คือตานะ
ครับ
ตาเคย
ต้องอัดไว้หลายเดือนนะเขาจะได้ขายอ่ะ
อืม
ต้องอัดให้มันหอมเพราะว่าถ้าเอาไปทำตอนที่มันตากแห้งโม่เสร็จมันจะคาว
ถามบอกมีแฟนยังชี้ไปหาน้องชาย
อืม
น้องชาย
หมายความว่าไง
ไม่มีค่ะน้องชาย
<laughs>
<laughs> นี่ครับร้านพี่เขาอยู่ทางเข้านะครับเนี่ยตรงนี้
แรก
ร้านแรกนะครับ แล้วตรงนี้เป็นสามแยกเทียนทะเลนะครับที่ผมโดนบ่นไปนะครับ เช่าจักรยานมาปั่นตรงนี้ ปั่นตรงนั้น ออกตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเข้าไปปั่นตรงนู้น นะครับ อีกทีหนึ่ง นะครับซื้อกุ้งแห้งกับเคยไปสักหน่อยหนึ่งครับ ติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ไปเอาลมมันออก
หรือจะให้หั่นนะครับเป็นชิ้น ก็ได้นะครับกลับไปบ้านจะได้ไม่ต้องไปหั่นใช่ไหม เอาไปทอดเลย
การได้ การได้ทุกอย่าง
ดูเนื้อครับดูเนื้อ
นี่เป็นกุเลาหอม
อ๋อ
อ๋อสวยสวยสวย
หอมๆเลยเนาะ
อยู่
เออ
เดี๋ยวเอาใส่บนรถแล้วมัน
โอ้ยเป็นตาเสียบเลยเนาะ
กะปิอะค่ะ
แน่น
บอกก่อน
<laughs> มาครับ
ถ้ามันเป็นกระปุกบาง
ตามมาค่ะ
ค่ะ
อะไรนะแม่
เออ
แม่ถามว่าผมเป็นคนที่ไหนทำไมว่าวลาว
เออทำไมเว้าลาว
พ่อยเป็นคนลาวเวียงจันทน์เด้
เราเรียน
<laughs> ก็ไม่ใช่คนขอนแก่นแม่
คนขอนแก่น
แม่คนจะใส่ครับ
แม่คนสกลครับ
มาคนตะคนมาซื้อปลาถึง
ครับ
นี่เลยเหรอ
มาเที่ยวครับ
มาเที่ยวที่ไหนครับ
ค่ะมาเที่ยวทุกที่เลย
แถวนี้ใช่ไหม
มาเที่ยวไป หลายๆที่
แล้วก็มาพักผ่อน
ครับถูกต้อง
แล้วก็มาพักแถวนี้ใช่ไหม
ครับ
พักกี่คืนครับวันนี้
หลายคืนแล้วค่ะ จากกรุงเทพก็มากินข้าวกินข้าวแล้วก็กลับไป กลับไปกลับไปเที่ยว
มาเที่ยวทะเล
ทะเล
แล้วก็ซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน
จ้า
ที่นี่อะครับเป็นแหล่งรวมปลาทะเลแดดเดียวผมว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ ใช่เพราะว่าผมมาถ่ายที่เนี่ย3 รอบแล้วแม่ ขอให้เที่ยวมีความสุขนะแม่นะ
ครับ
ครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะเหมือนกัน
ครับมีโอกาสมาเที่ยวอะไรนะ
เทียนทะเลค่ะ
อย่าไปบอกว่าสามแยกเทียนทะเลนะเขาบอกว่าสะพานรักทะเล
สะพาน
สะพานรักทะเลบางขุนเทียนค่ะ
บางขุนเทียนนะครับ ก็แวะมาซื้อปลาทะเลแดดเดียวเพราะว่าที่นี่ผมรู้สึกว่า เยอะที่สุดในประเทศไทย ใช่ไหมที่ผมไปมาหมดแล้วนะทั่วไทยที่นี่เยอะสุดแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากครับต้องการปลาทะเลแดดเดียวนะครับ ที่นี่เยอะสุดแล้วนะครับมีแต่ปลาสวยๆเนี่ยกับร้านพี่เขาคนสวย ปีหนึ่งมาทีหนึ่ง ปีนี้ผมมาแล้วนะเดี๋ยวอีกทีปีหน้าเดี๋ยวมาใหม่
ค่ะ ยินดีค่ะ
<laughs> ครับถ้าเนี่ยสังเกตหน้าพี่เขาเนี่ย เพื่อนๆมาที่นี่เจอแน่นอน <laughs> โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามให้เหมือนเดิมนะครับ ได้มา หาพี่เขาถ้ามาจากช่องผม มีส่วนลดไหม
เดี๋ยวมีของแถมให้ค่ะ
อ๋อไม่มีส่วนลดแต่มีของแถมใช่ไหม
บอกว่ามาจากช่องพี่ มีของแถมให้แน่นอน
แถมกุ้งแถมกุ้งแห้งตัวเดียว
สองตัวค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ขอบคุณมากนะคะฝากร้านเจ๊เกดปลาแดดเดียวด้วยนะคะ